ฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งหมดว่าวันนี้เนี่ยทรัพยากรของเราเนี่ยเป็นของพวกเราทุกคนนะฮะพวกเราต้องช่วยกันโดยสถิติแล้วไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกิดจากน้ำมือมนุษย์เป็นคนเผาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอฝากไปเลยว่าเราช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูแลสิ่งต่างๆนี้ครับมันเป็นผลกระทบกับลูกกับหลานกับประเทศชาติของเราและวันหน้าเนี่ยมันกระทบถึงเศรษฐกิจนะวันนี้โดยนโยบายแล้วเนี่ยผมบอกเลยครับว่าหนึ่งเราประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือสองผมบอกเลยว่าเราต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับผมบอกให้เลยจับ นะครับเจอจับแน่นอนแต่ขณะเดียวกันเราก็ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือไปถึงผู้นำหมู่บ้านต่างๆแล้วเราก็มีการเข้าให้เจ้าที่ของเราเข้าไปดูแลว่าเราสามารถไปดูแลอะไรได้บ้างอำนวยความสะดวกอะไรได้บ้างครับเพราะฉะนั้นผมขอฝากประชาสัมพันธ์เลยว่าขอทุกคนมาช่วยกันนะครับอ่าอย่าอย่าจุดไฟช่วยกันรักษาป้องกันไฟป่านะเราก็จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้เราท่านเห็นไหมครับว่าบางพื้นที่เนี่ยเด็กๆเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของควัน พี เอ็ม เยอะๆเนี่ยมีปัญหากับสุขภาพบางทีเลือดกำเดาออกอย่างเงี้ยก็ให้เห็นกับลูกกับหลานเราเห็นกับอนาคตของประเทศชาติด้วย
<laughs>